ไปกันต่อที่จังหวัดหนองคายค่ะได้เกิดเหตุเพลิงไหม้บ้านน็อคดาวน์นะคะทรงไทยวอดสามหลังค่ะที่ตำบลหนองกอมเกาะอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายนะคะคาดว่าเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรมูลค่าความเสียหายประมาณสองล้านบาทค่ะ พันตำรวจเอกยุทธนางามชัดค่ะผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองหนองคายได้รับแจ้งว่าเกิดเหตุเพลิงไหม้บ้านนะคะที่บ้านแจ้งสว่างหมู่แปดตำบลหนองกอมเกาะค่ะอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายจึงได้เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมประสานไปยังหน่วยกู้ภัยและงานป้องกันบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองหนองคายได้ให้การช่วยเหลือที่เกิดเหตุนะคะเป็นบ้านน็อกดาวน์ทรงไทยเออชั้นเดียวสามหลังค่ะเลขที่สองเจ็ดเก้าหมู่แปดตำบลหนองกอมเกาะอำเภอเมืองหนองคายโดยมีนายธเนศภัยสมบูรณ์อายุห้าสิบห้าปีเป็นเจ้าของบ้านเจ้าหน้าที่นะคะก็ดับเพลิงใช้ฉีดน้ำควบคุมเพลิงค่ะแต่บ้านนะคะเป็นลักษณะเป็นบ้านไม้ค่ะเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีก็ได้ลุกลามอย่างรวดเร็วค่ะทำให้บ้านเนี่ยได้รับความเสียหายทั้งสามหลังค่ะ
ซึ่งจากการสอบถามนายธเนศเจ้าของบ้านนะครับเล่าว่าขณะเกิดเหตุเนี่ยไม่มีใครอยู่ที่บ้านน้องชายได้โทรมามาแจ้งนะครับว่าเกิดเหตุเพลิงไหม้จึงรีบกลับมาดูส่วนสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ครั้งนี้นะครับคาดว่าเกิดจากน้ำฝนหยดลงไปใส่ปลั๊กตู้เย็นและเกิดไฟฟ้าลัดวงจรจึงทำให้ไฟไหม้บ้านทั้งสามหลังดังกล่าวทางนี้เจ้าหน้าที่จะได้ตรวจสอบสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้งส่วนมูลค่าความเสียหายนะครับไม่ต่ำกว่าสองล้านบาทครับ